สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่จือครับกับเหรียญรูปไข่รุ่นพรนาคานะครับรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าหกเจ็ดนะครับรุ่นนี้สร้างน้อยแล้วก็แต่รายการเยอะครับรายการในสองร้อยห้าสิบกว่ารายการลุ้นเนื้อเลยนะครับหมายถึงว่าอะไรครับรายการเนี่ยจะไม่ซ้ำกันสองร้อยห้าสิบรายการนะครับรายการพิเศษพิเศษเพียบเลยนะครับด้านหลังมีทั้งเพ้นพิเศษงานหน้ากากซาตินฝังพลอยต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยกล่องรายการรุ่นเนื้อรุ่นเชือกรุ่นนี้นะครับจะเป็นกล่องของรายการของ นี่ครับกล่องสีเขียวครับชื่อรุ่นว่าพรนาคานะครับ ในกล่องเขียนว่าปีหกแปดแต่ออกจองกันปีหกเจ็ดนะครับ นี่ นะครับพระออกมาตอนปีหกแปดนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้รายการนี้จะเป็นโอ้โหรายการเนื้ออะไรผมดูขอดูก่อนขออภัย นี่ครับอันนี้เป็นรายการชุบเงินลงยาเขียวนะครับ หลังมาสเตอร์พีซจัดสร้างสิบห้าเหรียญพี่คิดดู ต่อกรรมการเลขสามตัวเดียวโอ้ยชุบเงินสร้างแค่ รายการพิเศษเพชรพญานาคต่อกรรมการสร้างแค่สิบห้าเหรียญองค์นี้หมายเลขสามครับ อันนี้เป็นลงยาเขียวคุยพื้นขอบเขียนว่าพรนาคานะครับ ด้านหลังโอ้โหเพ้นนะ โอ้เพ้นอย่างสวยเลยครับ รายการที่หนึ่งเหรียญที่หนึ่งนั่นที่โชว์นะครับ ต่อไปรายการที่โชว์เมื่อกี้โอ้โหอันนี้หน้ากากอะไรเนี่ย เหมือนทองคำเลยเดี๋ยว หน้ากากอะไรมาดูกันนะครับ โอ้รายการพิเศษอีกแล้วพี่ เป็นพิเศษเพ้นพญานาคด้านหลังครับต่อโค้ดกรรมการครับตรงนี้ก็หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับ หมายเลขเจ็ดตัวเดียวนะ องค์นี้เป็นเนื้อปากก้าลงยาโอ้โหหน้ากากชุบทองคำครับโอ้สร้างแค่เก้าเหรียญเองเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้ว สวยนะอ่ะ รายการต่อไปครับ รายการต่อไปนี้นะชัดเจนเนาะน่าจะเป็นทองแดงซาตินนะครับลงยาจีวรลงยาลายธงชาติครับ โอ้ดูความคมชัดนี่ครับถ้าเป็นเนื้อซาตินผมชอบดูความคมชัดนะครับนี่เหรียญมีชีวิตเป็นอย่างไรเนาะ บล็อกค่อนข้างจะแกะได้สวยนะครับด้านหลังก็โอ้ด้านหลังก็เพ้นอีกแล้ว อันนี้สร้างสามสิบเหรียญโอ้โหสร้างสามสิบลังใช่ไหมเนี่ย สร้างกี่ลังเนี่ย <laughs> มานะครับมา ต่อไปครับ โอ้โหนี่งานอะไรหน้ากากอะไร ทองแดงซาตินตอกรวมครบหน้ากากชุบน้ำทองคำครับ มาดูกัน โอ้โหเอาเรื่องรวมโค้ดอะไรบ้างน่ะเงินทองเงินทองโอ้โหนี่ครับ หน้ากากชุบทองคำก็สวย นี่ครับถ้าเป็นพญานาคแบบไม่เพี้ยนนะ เหรียญนี้ก็สวยครับต่อมาครับ ต่อมาผมจะพยายามดูให้เยอะที่สุดเนาะ นะครับโอ้โหนี่อันนี้เหรียญจะเหรียญหล่อหรือเปล่า เหรียญหล่อครับเนื้อฉนวนเกล็ดครับสร้างสามสิบเหรียญ ฉนวนหล่อนะครับตอกชอช้างนะครับ องค์นี้หมายเลขห้าตัวเดียวโอ้แสดงว่ารุ่นนี้นะรุ่นนี้เนี่ยเลขสวยเพียบเลยนะครับอ่ะต่อไปครับ เป็นเนื้อ สอง เค ตอกรวมโค้ดแน่เลย องค์นี้หมายเลขสามสิบน่าจะสร้างสามสิบเหรียญโอ้โห สร้างสามสิบเหรียญครับเอาไปครับฝังเพชรนะ ฝังเพชรที่ไหนครับที่สังคตินะครับนี่อ่ะต่อมาครับ ต่อมานี่เป็นเนื้ออะไรครับ อันนี้เป็นเนื้อ อัปาก้าลงยาลายธงชาติองค์นี้หมายเลขสิบสามนะครับลงยาจีวรลงยาลายธงชาติเพ้นอีกแล้ว เพ้นอีกแล้วครับ โอ้โหเพ้นสวยทุกองค์เลยนะพี่เนาะ ต่อไปครับมีอะไรโชว์อีก อันนี้ก็เป็นลงยาลายธงชาติครับเป็นทองแดงลมดำลงยาเพ้นพญานาคสร้างสามสิบเหรียญ โอ้องค์นี้เลขโค้ดอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยสร้างสามสิบเหรียญเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อ อัปาก้าลงยาไล่สีครับ อัปาก้าลงยาไล่สีก็สร้างสามสิบเหรียญเนาะ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับมีแบ่งปันแน่นอนนี่น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลโอ้โห มหาชนวนมวลสารลงยาหน้าหลังสร้างสิบห้าเหรียญเอาเรื่องกระเบื้องลาองค์นี้หมายเลขหนึ่งศูนย์ครับ โอ้เลขส่วนใหญ่ตอกหน้าหน้านะครับ เนี่ยจะมีมากมายหลากหลายรายการเนาะ โอ้โหนี่แบ็คโรเดียมก็มาแบ็คโรเดียมก็มาเนาะนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ